เวลาเล่นบนเวทีนี่แต่ละลูกมีความสำคัญมากครับ
ใช่เวลาเราเล่นโน้ต
งี้คือจะทำไงให้
คุณนนท์ต้องปรับโน้ตให้มันชัด
เออแล้วทำไงให้แบบว่าโน้ตแบบสมมติเวลาเล่นลูกแบบอย่างพี่ปิ๊ดเล่นอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ๆอืม
ชัดมากเลยอะ เราต้องปรับอยู่ที่ sound ที่ตัวเบสหรืออยู่ที่ตู้อะ
ทุกทั้งสองอย่าง
นะ
ต้องลองดู
งี้งั้น ตู้ก็ปรับแฟลตไปแล้วกันนะ
อืม
ลองที่ sound ตัวเบสดูแล้วกันว่า
ของสาวที่ชอบชอบก่อนละ
ไม่แต่ว่าสำคัญเนาะ
อ่า เดี๋ยวดูให้
เป็นไงวะ sound
อืม มันขาดแหลมไปหน่อย เพิ่มแหลมหน่อย ตอนนี้ดีเลย เอออย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออพอแหลมปั๊บมาเลย
อุ้ยเพิ่มแหลมนิดเดียวนี่
ใช่
sound ดีเลยเนี่ย
มีผลหมดอ่ะ
โอ้เมื่อกี้นี่อยู่ที่ sound อย่างเดียวเลยนะ
ใช่
โอเควันนี้โอ้ยได้คุณอามาช่วยแม่เนาะเล่นยังไงก็ sound ไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่เนาะ
ใช่ ใช่ต้องไปฝึกนะ
เดี๋ยวไปลองฝึกดู